สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ มาเจอกับพี่อ้อยอีกแล้วนะจ๊ะ พี่อ้อยก็พากย์เสียงเอาเพราะว่าเสียงลมมันแรงมาก มันดังมากค่ะทุกคน อันนี้ก็ถึงอ้ำท่าเรือแล้วจ้า วันนี้เขากินเจเป็นวันแรก ขึ้นเสาโกเต้งเป็นวันแรกจ้ะ อันนี้ก็เป็นอ้ำท่าเรือค่ะทุกคน ทุกปีคนจะเยอะมากค่ะทุกคน ถึงโลตัสแล้วค่ะทุกคน กินข้าวหมูแดงหมูกรอบ คนเยอะมาก กินข้าวเสร็จก็ไปเซ็นทรัล อิ่มไหม <laughs> ไม่อิ่มก็ต้องกิน เขาทำเหมือนกับข้าวเจทุกคนจืดมากนะคนเอ๊ะเออนี่ร้านขนมจีน กินข้าวเสร็จแล้วไปละ ไปเซ็นทรัลต่อ คนเยอะอยู่แน่ๆเนาะก็คนเลิกอยู่
เยอะ
บันไดเลื่อนค่ะทุกคน คนเยอะ ออก รถเราอยู่นู่น อากาศร้อนมากเลย อากาศร้อนมากค่ะทุกคน รถเต็มเลย โลตัสในเมืองภูเก็ต เซ็นทรัล ไปทำพาสปอร์ตเดย์กินข้าวเสร็จแล้วค่ะทุกคน จะไปกันแล้ว เรือทุกคนเซ็นทรัล มาทางใต้อุโมงค์ทะลุไปฝั่งนู้น ต้องย้อนสอนไปอีกรอไฟแดงเขียวอยู่ค่ะทุกคน ถึงแล้วเซ็นทรัล ถึงเซ็นทรัลนะคะทุกคนที่จอดรถโอ้รถเยอะมากรถรถเยอะมากรถเยอะอย่างแรงค่ะทุกคน ไม่มีที่จอดรถเลย รถเยอะอย่างเลย ไม่มีที่จอดนะต้องจอดข้างนอกไหมอ่ะ อ้า รถ รถเยอะอย่างแรงนะทุกคน รถเยอะมากค่ะทุกคน รถ เป็นชั้น ชั้นหลังสุด เออ นั่นไง ถึงแล้วค่ะสำนักงาน ทำพาสปอร์ต
เชิญหมายเลข เอ ศูนย์ หนึ่ง